สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ ในช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีระบบ On Grid Off Grid ระบบ ไฮบริด นะครับ มีอยู่ สามสี่ อย่างนะครับ ที่ใช้กันอยู่ตอนนี้นะครับ ที่ตอบโจทย์ที่สุดนะครับ ในการลดค่าไฟนะครับ จุดประสงค์แรกที่หลายๆคนนะครับ นึกถึงระบบโซลาร์เซลล์นะครับ จุดประสงค์ที่สองก็คือเอาไว้ใช้ในตอนฉุกเฉินนะครับ เวลาไฟดับนะครับ ก็จะมีระบบ off grid นะครับ ที่ใช้กับแบตเตอรี่นะครับ เป็นตัวแหล่งพลังงานนะครับ ช่วยในการ จ่ายไฟเข้าในระบบบ้านนะครับนะเมื่อไฟฟ้าดับนะครับนะครับ ระบบภายในบ้านของเรายังใช้ได้ปกตินะครับ สำหรับอินเวอร์เตอร์นะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก็จะมีอยู่สองรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวซ้ายมือตัวสีเหลืองนะครับ เป็นยี่ห้อ Suer Hybrid Solar Inverter นะครับ ขนาด สามพัน วี เอ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้จ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ รับการกระชากได้อยู่นิดหน่อยนะครับ ก็อยู่ประมาณ สามพัน กว่านิดๆนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ใช้ถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเครื่องอาจจะเสียหายได้นะครับ แล้วก็ด้านขวามือนะครับ เป็นโซล่าอินเวอร์เตอร์นะยี่ห้อ Apple Green นะครับ ตัวสีเทานะครับ มีหลายสีเลยนะครับ ไม่ต้องไปดูสีนะครับ ดูข้างในก็แล้วกัน ถ้าลักษณะแบบนี้โป่งๆสูงๆแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ ด้านซ้ายมือเป็นแบบ switching นะครับ ทั้งสองตัวนี้ใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ หลักการทำงานคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฮบริด สามารถต่อไฟฟ้าเข้าได้นะครับ ไฟจากการไฟฟ้าเอามาสำรองได้นะครับ แล้วก็จะมีไฟจากแบตเตอรี่ ไฟจากโซลาร์เซลล์เข้าจุดนี้นะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ จะเป็นอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ เน้นการใช้แบตเตอรี่ นะครับ เป็นอันดับแรก แล้วก็จะมีปลั๊กเสียบไฟ เอ ซี เข้าไปนะครับ สามารถใช้ไฟ เอ ซี ชาร์จลงแบตนะครับ แล้วก็ดึงไฟจากแบตมาผลิตเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ อีกทีนึงนะครับ แต่เมื่อแบตเตอรี่อ่อนนะครับ มันจะบายพาสนะครับ หรือว่าใช้ไฟตรงๆจาก ไฟจากการไฟฟ้านะครับ ออกไปใช้งานเลยนะครับ แล้วก็ทำการชาร์จ ไฟลงแบตด้วยนะครับ หลักการมันจะเป็นแบบนี้ แต่ส่วนตัวด้านซ้ายมือนะครับ มีการตั้งค่าอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ อยู่ที่การตั้งค่า ถ้าใครตั้งค่าไม่เป็นนะครับ ใช้งานไม่เป็นต่อสายไม่ถูกนะครับ หรือว่าผิดพลาดอันใหญ่หลวงนะครับ อาจทำให้เครื่องเสียหายได้ ทั้งที่เป็นเครื่องที่ซื้อมาใหม่นะครับ สังเกตดูนะครับด้านซ้ายตัวล่างนะครับจะเป็นไฟขาออกนะครับสายสีเทานะครับนี่ถ้าเป็นขั้ว terminal ข้างบนนะครับขั้วต่อสายข้างบนจะเป็นไฟ input จากการไฟฟ้าต่อเข้าจุดนี้นะครับตอนนี้ผมไม่ได้ต่อนะครับเห็นไหมนะครับก็จะมีไฟจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์จะอยู่ด้านบนนะครับเป็นขั้วด้านบนตัวสีดำแบบนี้นะครับส่วนขั้วใหญ่ด้านล่างนะครับจะเป็นไฟที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ ใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับจะเป็นแบตชนิดไหนก็ได้นะครับรับได้ทั้งนั้นอยู่ที่การตั้งค่าของเครื่องตัวนี้นะครับ สำหรับเครื่องซ้ายมือ ซูเออร์ ไฮบริด โซล่าอินเวอร์เตอร์ ขนาด สองพันสี่ร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับคุณลูกค้านำมาให้ ตั้งค่านะครับเนื่องจากตั้งค่าอะไรผิดพลาดนะครับแล้วก็มีการต่อสายผิดด้วยนะครับก็เกือบไปแล้วนะครับดีนะครับที่เครื่องตัวนี้ไม่พังนะครับถ้าเป็นเครื่องที่ใช้ไฮโวลต์นะครับถ้าต่อผิดพลาดปุ๊บนะครับเสียเลยนะเพราะว่าไฟที่มาจากแผงนะครับไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นเครื่องไฮบริดโซล่าขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับ รุ่น ที่ใช้ไฮโวลต์นะครับจะใช้วิธีการต่อแผงแบบอนุกรมนะครับนะรับรับไฟจากแผงได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับจนถึง สี่ร้อย ห้าร้อย โวลต์เลยทีเดียวนะครับถ้าต่อผิดพลาดไปนะครับเอาไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ต่อเข้าขั้วแบตพังแน่นอนนะครับระเบิดบุ้มเลยนะครับควันขึ้น ก็งานเข้าผมอีกแล้วนะครับ ลูกค้าก็จะส่งมาซ่อมที่ผมนะครับ สำหรับเครื่องหน้าตาแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสีเทาสีขาวสีอะไรก็ตามนะครับขนาด สามพัน วี เอ หรือว่า สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับตัวสีเหลืองนะครับก็จะใช้วิธีการต่อแผงขนานเข้ามานะครับสี่แผงถึงหกแผงนะครับจะไม่เกินกว่านี้นะครับถ้าเกินกว่านี้กระแสเกินเครื่องพังได้เหมือนกันนะครับก็ต้องดูด้านขวาของเครื่องด้วยนะครับมันจะมีเนมเพจอยู่นะครับบอกวิธีการใช้งานกับแผงนะครับว่ารับได้กี่แผง กี่แอมป์นะครับกี่วัตต์กี่โวลต์นะครับต้องดูให้ดีนะครับศึกษาให้ดีเอามาต่อไปเรื่อยนะครับอาจจะทำให้เครื่องเสียหายได้นะครับตัวนี้เครื่องตัวนี้นะครับคุณลูกค้าซื้อมาใหม่ๆนะครับก็อยากจะลดต้นทุนในการติดตั้งนะครับซื้ออุปกรณ์มาติดตั้งเองไม่ว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับเขาใช้ขนาดสามร้อยสี่สิบวัตต์สี่แผงนะครับขนานกันลงมานะครับต่อถูกต้องเรียบร้อยนะครับเรื่องแผงโซลาร์เซลล์แต่ต่อผิดนะครับดันเอา ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับไปเข้าที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เอาขั้วแบตเตอรี่มาต่อเข้าแผงโซลาร์เซลล์นะครับต่อสลับกันนะครับเครื่องก็เลยฟ้องว่า ดี ซี High Volt นะครับ มันก็ High Volt อยู่แล้วนะครับเพราะว่าหน้าจอและระบบนะครับมันจะ ตรวจจับ ไฟจากแบตเตอรี่เป็นหลักเลยนะครับ หลักการทำงานถ้าแบตเตอรี่อ่อนนะมันก็จะตัดไปการไฟฟ้านะครับ แล้วก็ถ้าแบตเตอรี่เกินนะครับมันก็จะตัดตัวของมันเองนะครับ อุณหภูมิสูงนะครับโหลดเกินนะครับมันจะบายพาสหรือว่าตัดไปการไฟฟ้าเลยนะครับถ้าไม่มีไฟการไฟฟ้าเข้าตัวเครื่องมันเครื่องมันจะดับทันทีนะครับแล้วก็จะ ทำให้การใช้ไฟของท่านนะครับติดขัดนะก็ ดูวิธีการใช้งานนะครับศึกษาให้ดีใครจะใช้อินเวอร์เตอร์รุ่น low volt นะครับหรือว่ารุ่นนี้นะครับเอาแบบนี้รุ่นนี้เลยนะครับขนาด สามพัน วี เอ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ ที่ใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับหลักการชาร์จมันจะเป็นแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับเหมือนตัวชาร์จเล็กๆนะครับแต่ฝังอยู่ข้างในตัวของมันนะครับ หลักการของมันก็คือรับไฟจากแผงเข้าตัวชาร์จแล้วก็ขนานลงแบตเลยนะครับไม่ไม่ไปกวนระบบของในเครื่องเลยนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้ ถ้าเป็นไฮบริดรุ่น ห้า เค ตัวใหญ่ๆนะครับที่ใช้ไฟ high volt นะครับหลักการชาร์จมันจะเป็นแบบ เอ็ม พี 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 ที นะครับหลักการชาร์จนี้จะมีการ boost ไฟทั้ง boost และลดไฟนะครับ จะมีไฟจากแผงเข้า หนึ่งร้อยยี่สิบ จนถึง ห้าร้อย โวลต์ยังไงก็ช่างนะครับ มันจะ ทำไฟออกมาอยู่ที่ สามร้อย กว่าโวลต์นะครับจ่ายให้ระบบอินเวอร์เตอร์ตรงๆเลยนะครับและส่วนที่เหลือนะครับมันจะเข้าระบบ charger เป็นแบบ เอ็ม พี พี ที ชาร์จลงแบตอีกทีนะครับจะต่างกับอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับ ถ้าใครที่มีงบหน่อยนะครับให้กระโดดไปที่ เครื่อง ห้า เค เลยนะครับใช้แบตอยู่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับคุ้มค่ามากถ้าเป็นแบบนี้นะครับถามว่าใช้กับแอร์กับอะไรได้ไหมใช้ได้นะครับใช้ได้แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ใช้ได้นะครับแบตเตอรี่คุณต้องพอนะครับกระแสต้องถึงสายไฟจากขั้วแบตต้องใหญ่นะครับ แต่ มันจะอยู่ที่การชาร์จนะครับเพราะว่าการชาร์จตัวนี้เป็นแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม ถ้าระบบการชาร์จไม่ดีนะครับมันจะจ่ายไฟให้ ระบบอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ไม่ทันแน่นอนนะครับ หากแดดแรงๆยังไงก็ช่างนะครับถ้าใช้ไฟเต็มระบบนะครับยังไงก็ชาร์จไม่ทันแน่นอนนะครับ ยิ่งเป็นหน้าฝนนะครับยุ่งเลยนะครับ ไม่มีไฟจากการไฟฟ้ามาช่วยชาร์จอีกนะแบตเตอรี่ไฟอ่อนเครื่องไม่ทำงานแน่นอนนะครับก็ศึกษากันดูดีๆแต่มันก็มีวิธีแก้อยู่นะครับสำหรับใครที่ใช้อินเวอร์เตอร์รุ่น สาม เค แบบนี้นะครับ สาม สาม เค วี นะครับ สาม วี เอ นะครับแล้วแต่จะเรียกแต่ตัวของมันนะครับรุ่นนี้ ถ้าเป็นหน้าจอสีดำนะครับจะได้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับสูงสุดแต่ถ้าเป็นหน้าจอกรอบสีเขียวนะครับก็จะได้อยู่ที่ สามพัน วัตต์นะครับมีวิธีแก้อยู่นะเนื่องจากตัวนี้เป็นระบบการชาร์จแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ระบบการชาร์จแบบไฟแรงต่ำนะครับ ดันเข้าไปนะครับ จะขนานแผงได้อยู่ที่ สี่แผงนะครับ ขนานกันเข้าไปนะครับ โวลต์จะอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบห้า โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสจะไม่เกินที่ สามสิบ แอมป์นะครับ เวลาเครื่องใช้โหลดหนักๆนะครับ มันถ้าเครื่องมันจ่ายได้นะครับ ไม่มีการตัดอะไรนะครับ มันจะดึงไฟจาก จากแบตเตอรี่นะครับ ดึงกระแสจากแบตเตอรี่เยอะมากนะครับ ถ้าระบบการชาร์จชาร์จไม่ทันนะครับ ก็ใช้ได้ไม่นานนะครับ ระบบตัดแน่นอน มีวิธีการแก้ไขก็ไปหา charger นะครับ charger มันมียี่ห้อของมันด้วยนะครับ charger แบบ เอ็ม พี พี ที นะครับ ยี่ห้อซูเออร์ก็มีนะครับ หรือว่าหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อก็ต้องไปดูเอานะครับ มีหลายรุ่นหลายราคาก็เลือกสรรกันเอานะครับ เอามาแทนตัวนี้เลยนะครับ มันจะใช้การชาร์จแบบ high volt นะครับ ใช้แผงสมมติใช้แผงอยู่ สี่ แผงนะครับ จะเอามาอนุกรมกันนะครับ ให้ได้โวลต์ร้อยกว่าโวลต์นะครับ ต่อเข้าเครื่องชาร์จ เอ็ม พี พี ที แล้วจุด output ของมันนะครับ ก็ต่อเข้าแบตเตอรี่นะครับ ต่อขนานกับเครื่องอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เลยนะครับ รับรองว่าชาร์จทันแน่นอนนะครับ ก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ เดี๋ยวมาลองเครื่องตัวนี้ดูนะครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะตั้งค่าให้นะครับ ก่อนที่จะส่ง ไปให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดแบตนะครับเปิดแบตเปิดเครื่องนะครับ เปิดแล้วนะครับ มีไฟจ่ายออกมานะครับ สองร้อยยี่สิบ นะครับ จุดปลั๊กตัวนี้นะครับ จะจะมี ชิโน timer นะครับ ตรวจจับอยู่นะครับ ใช้กับเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ใช้งานได้ ปกตินะครับ ที่มันเตือนตรงนี้นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่อ่อนนะครับ ผมยังไม่ได้ต่อแผงเข้าไป มันไม่ได้มีการชาร์จนะครับ ก็มา test ให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็ ส่วนการตั้งค่านะครับ ก็ลองไปศึกษาการตั้งค่าเอาเองนะครับ ผมมีคู่มือภาษาไทยให้ไปด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เอาไว้ดูไว้ศึกษาวิธีการตั้งค่านะครับ ว่าจะใช้ให้เหมาะสมกับสถานที่ของเรายังไงนะครับ มีหลายๆโหมดที่สำคัญนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโหมดที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ศูนย์หนึ่ง ก็จะมีการตั้งค่าแบบที่บ้านเรามีไฟฟ้าไหมนะครับ ต้องการใช้งานแบบไหน ใช้งานแบบโซลาร์เซลล์อย่างเดียว หรือว่าต้องการใช้แบตอย่างเดียวนะครับ หรือว่าจะใช้แบบการไฟฟ้ามาผสมด้วยนะครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือการตั้งค่าของแบตเตอรี่นะครับ ใช้แบตเตอรี่กี่โวลต์นะครับ ตั้งค่าให้มันถูก สมมติใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบหก โวลต์นะครับ ก็ให้ตั้งค่าบวกลบด้วยนะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสอง โวลต์ก็พอนะครับ สูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด โวลต์นะครับ ยี่สิบเก้า โวลต์ เวลาแบตเตอรี่ชาร์จถึง ยี่สิบแปด โวลต์นะครับ เครื่องถึงจะกลับมาทำงานนะครับ มีวิธีการตั้งค่าอะไรเยอะแยะอยู่ในคู่มือตัวนี้นะครับ ลองเล่นลองศึกษาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาต่อใช้งานกับเครื่องตัวนี้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ตอนนี้เอาเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ ลงแล้วนะครับ ก็สามารถถอดขั้วแบตเตอรี่ได้นะครับ ในการต่ออินเวอร์เตอร์นะครับ ต่อใช้งานก็ต้องดูขั้วด้วยนะครับ ต่อให้มันถูกอย่าให้ผิดพลาดเป็นเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าอินเวอร์เตอร์หลายๆรุ่นนะครับ จะไม่มีระบบป้องกันการต่อขั้วผิดนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะฮะ ก็จะมี ระบบ ป้องกันนะครับ เวลาต่อขั้วผิดนะครับ เครื่องจะไม่ทำงานและไม่เสียหายนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะครับ ที่มาหลายปีแล้วนะครับ จะไม่มีระบบป้องกันแบบนี้นะครับ ก็ต่อให้ถูกขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบ จุดไหนเป็นต่อไฟอะไรนะครับ ด้านเข้าด้านออกดูดีๆนะครับ ศึกษาดีๆ ก่อนที่จะ นำมาใช้งานนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ ต่อเรียบร้อยนะครับ ผมเปิดไฟจากเบรกเกอร์นะครับ เข้าที่ ตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะใช้ เครื่องดูดฝุ่นนะครับ ขนาด แปดร้อย วัตต์เหมือนกันนะครับ เครื่องตัวนี้จ่ายได้ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ เครื่องตัวนี้เป็นแบบหม้อ หม้อแปลงเทอรอยด์นะครับ เปิดแล้วนะครับ เป็นเครื่องขนาด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตอนนี้เครื่องจ่ายออกมาพัดลมทำงานแล้วนะครับ จ่ายไฟ เอ ซี ออกมาแล้วนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ผมจะเปิดใช้งานดูนะครับ นี่นะครับ แปดร้อย วัตต์ก็ทำงานได้นะครับ อยากจะบอกว่าอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับ มันดีดีก็คือว่าการกระชากไฟของมันนะครับ ไม่ค่อยมีผลอะไรกับตัวเครื่องนะครับ สามารถกระชากได้เท่าตัวเลยนะครับ สม, สมมติว่าเครื่องตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ สามารถกระชากไฟได้ถึง สองพันสี่ร้อย วัตต์จนถึง สามพัน วัตต์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานทนทานมากนะครับ จะทนทานกว่าอินเวอร์เตอร์แบบ แบบ switching แบบนี้นะครับ ก็เลือกใช้กันเอานะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับในช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูนนะครับ ช่วงนี้นะครับจะลงคลิปผ่านทางช่องช่างเอ๋ลำพูนเยอะกว่าปกตินะครับเพราะว่าในช่อง ดี เจ เอ เอฟ เอ็ม ลำพูนเริ่มจะเยอะเกินไปแล้วนะครับนะบางทีค้นหาอะไรไม่เจอนะครับก็เลยย้ายมาช่องใหม่นะครับช่องนี้เปิดไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะครับแต่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับเห็นมันว่างอยู่ก็ดึงมาใช้งานนะครับ ตอนนี้มา test เครื่องตัวนี้ให้ดูนะครับเป็นเครื่อง Apple Green ขนาด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับต่อไฟจากแบตเตอรี่เข้าไปแล้ว ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับแล้วก็ output ต่อเข้ากับ ตัว เครื่องดูดฝุ่นนะครับได้ทั้งดูดทั้งเป่าตัวนี้ขนาด แปดร้อย วัตต์นะครับจะลองเปิดดูนะครับ เปิดแล้วจะเห็นว่าไฟที่มันกระชากขึ้นไปนะครับกระชากขึ้นไปเกือบจะสุดเลยนะครับแล้วก็ตีลงมาครับสุดยอดมากนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับ นี่นะครับ ใช้งานง่ายๆรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ไม่มี charger นะครับ ไม่มี charger จากแผงโซลาร์เซลล์แต่ชาร์จได้จากไฟ เอ ซี ตอนนี้เครื่องมันมีปัญหานะครับในเรื่องระบบชาร์จผมก็เลยตัดระบบชาร์จออกไปนะครับให้มันทำงานเป็นเฉพาะอินเวอร์เตอร์อย่างเดียวนะครับก็ถ้าจะใช้ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ไปชาร์จลงแบตนะครับก็จะเป็น charger ข้างนอกนะครับต่อ ต่ออีกต่างหากนะครับ test ให้ดูอีกรอบนะครับ อ่า เวลาเปิดเครื่องครั้งแรกมันกระชากนะครับจนจะถึงสุดเลยนะครับแล้วก็ลดลงมาตามขนาดกำลังวัตต์ของมันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมช่างเอ๋ลำพูนนะครับสวัสดีครับ